ถึงคนงามเมืองกาญจนบุรี คิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหาคุณแม่จะว่า ไม่นอถ้าพี่จะขอขวัญตาจะยกขันหมากไปหา ที่กาญจน บุรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คือแม่น้ำแควนะคะ พอพูดถึงแม่น้ำแควนี้เราก็นึกถึงจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้สำนักงานทททจังหวัดกาญจนบุรี จะแนะนำให้ผู้สูงอายุ ผู้ที่ข้าราชการที่เกษียณอย่างเราไปเที่ยวที่ไหนก็อยากจะขอคำแนะนำค่ะ
ค่ะก็สำหรับคนที่อาจจะมีเวลาท่องเที่ยวที่ไม่มากนะคะ อาจจะเป็นวันเดียวทริปแนะนำเลยก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีแล้วไม่ได้ไปที่สะพานแม่น้ำแควนี่ก็ถือว่าไม่ถึงนะคะ
จากสะพานข้ามแม่น้ำแควนี้เราควรจะไปที่ไหนต่อดีคะ
ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายนะคะคลายร้อนนะคะ ก็อยากจะแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็ได้แก่สกายวอล์คค่ะเป็นจุดชมวิวนะคะของตัวเมือง รอบๆของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็จุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะคะ แม่น้ำแควน้อยกับแม่น้ำแควใหญ่ไหลมาบรรจบกันค่ะ ก็จะเรียกว่าจุดชมวิวแม่น้ำสองสีค่ะ ซึ่งก็มีค่าเข้าชมนะคะค่าเข้าชมค่ะท่านละ 60 บาทเพียงเท่านั้นเอง ก็สามารถที่จะขึ้นไปชมวิวสวยๆบนสกายวอล์กได้ค่ะ
เด็กครอบครัวหรือผู้สูงอายุเนี่ยไปได้ไหมคะมันอันตรายไหมคะ
สามารถขึ้นได้หมดทุกคนเลยค่ะ ทุกเพศทุกวัยสามารถขึ้นได้หมดไม่อันตรายค่ะ แต่ว่าเทคนิคเวลาขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วอยากจะให้มองรอบๆนะคะ ไม่อยากให้มองที่พื้นค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วต่อไปนี่จากสกายวอล์กเราจะไปตรงไหนต่อดีคะ
ที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและได้รับความ นิยมนะคะ เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวก็ได้แก่ต้นจามจุรียักษ์ค่ะ ซึ่งมีอายุมากกว่า 100 ปีนะคะ ทุกท่านนะคะก็สามารถมาชมความยิ่งใหญ่อลังการของต้นจามจุรียักษ์ได้ค่ะเห็นต้นจามจุรียักษ์แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
โอ้โห มันใหญ่มากจริงๆนะคะ ถ้าไม่มานี่จะไม่ทราบได้เคยเห็นในทีวีในโฆษณาของทททนะคะ พอมาเห็นจริงๆมันใหญ่มาก โอ้โห มันเรียกว่าทั้งใหญ่ทั้งอลังการมากแล้วตอนแรกนึกว่าจะมาแค่ผ่านๆนะคะ พอมาถึงจริงๆนะโอ้เดินรอบเลยแล้วก็ถ่ายรูปทุกมุมเลยค่ะ แล้วก็โอ้มันน่ารักจริงๆสุดยอดค่ะ
ก็ ได้มาท่องเที่ยวแบบธรรมชาติด้วยนะคะสามารถแวะเข้ามาชมต้นจามจุรียักษ์ ที่นี้ได้นะคะเที่ยวทางประวัติศาสตร์ค่ะ ก็จะเป็นสุสานทหารสัมพันธมิตรช่องไก่ค่ะ ซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำแควน้อยนะคะ ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลมากค่ะ 2 กิโลเมตร ค่ะ
โอ้ สุสานพันธมิตรนึกว่าจะมีแต่ในเมืองอ๋อมันมีข้างนอกด้วยเหรอคะ
มีข้างนอกด้วยค่ะ ก็อาจจะเล็กกว่าสุสานดอนรักที่อยู่ในเมืองนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน
อดีตนะเราก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็มาชม
ใจชื่นชอบทางด้านการท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ก็สามารถมาชมนะที่สถานที่สุสานทหารสัมพันธมิตรช่องไก่ได้ค่ะ
Here is my friend from Delhi, India. How do you feel about visiting Kanchanaburi?
I feel amazing being here, and it's been my fourth time visiting Thailand, and it's not, it's since I came here, it's been very fascinating for me in Kanchanaburi.
เพื่อน your name please?
My name is Burwansh. I'm from New Delhi,
Yeah.
India. I'm a photographer.
Bulu, Mr. used to visit Thailand four time already, and this is the first time in Kanchanaburi. His เขาบอกว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่อ้อเนี่ยบอกว่ามาจากเดลีอินเดียนะคะ บอกว่า มาเมืองไทยเนี่ยสี่ครั้งและครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วเป็นครั้งแรกที่มากาญจนบุรีรู้สึกว่า มันแบบ มีมนต์เสน่ห์มากๆเลยค่ะ Really? สบายดีไหม
สบายสบาย
เอ๊ นี้นะคะ รู้สึกรักจังหวัดกาญจนบุรีมากจริง ๆ เลยค่ะ
ในนามทททสำนักงานกาญจนบุรีค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่อ้อและพี่อุ้มนะคะ และเพื่อนต่างแดนทุกท่านนะคะ ที่เลือกมาท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ